ชึบ ยายแปรได้เล่นก่อนนะคะอุ้ย <laughs> มองไวเลย
ทำอะไรยายแป
เตรียมตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่พร้อมค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วยกมือนะ
ค่ะ
เริ่มค่ะ มาเลยนะ โอเค มาเลยนะคะมาเรื่อยๆเลยจ้าขอดูเวลาจากกรรมการ ตอนนี้10 วินาทีจ้ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใครเร็วที่สุดถ้าตกเริ่มใหม่นะจ๊ะ ตกแล้วเริ่มใหม่
จังหวะนี้ข่อยบ่หันใจเรียนเด้อ
สติสติ
เรียน ผีสิยอดเหี่ยวสิเหีย
ขอดูเวลาค่ะตอนนี้
โอ้ย
40 วินาทีแล้วค่ะ
โอ้ยชีวิตเอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาให้เข้าโถนะคะ
โอ้ยโอ้
โอ้ยเอาใหม่เริ่มใหม่ยายแปรเร็วเร็วเร็ว
ย
เร็วเร็วเร็วเดินอยู่เวลายังเดินอยู่
เร็วเร็วเร็ว ไปไหมไปไหม เอาไหมไม่เป็นไรค่ะ เอาให้เป๊ะ
ทำไมเธอลม
ขอดูเวลาหน่อยค่ะกรรมการตอนนี้1 นาทีค่ะมา ลมด้วยนะคะลมด้วยมีลมนะคะตอนนี้เพราะว่าฝนจะตก ไม่เป็นไร
ลูกหลาเอ้ย
ยายเลี่ยนก็อาจจะตกเหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้
แกว่งนะอย่าแกว่งนะลูก มาลูกมา เอออย่าเซนะอย่าเซนะ
สมาธิค่ะ
อย่าเซค่ะอย่าเซอย่าเซค่ะ เออเอาดีๆนะลูก เอาดีๆนะลูกใกล้จะถึงดวงดาวแล้วลูกแต่ตอนนี้แม่ว่ามันไม่ถึงแล้วล่ะดวงดาว
ใจเย็น
ลูกละลูกละลูกละ
ตอนปล่อยนี้นิ่งที่สุดเลยค่ะ
ใจเย็น
ตอนปล่อยนี้นิ่งค่ะ
โอ้
หยุดเวลา ได้1 นาที44 วิค่ะ
แม่มันนี่เอาเรียน
มายายเลี่ยน มาดูของยายเลี่ยนกันนะคะ
เอาให้ได้ โอ้โหคอย
ถ้าพร้อมแล้วยกมือนะคะยายเลี่ยนพร้อมแล้วยกมือ
ใจดีๆใจดีๆถ้าพร้อมแล้วก็ยกมือ
ยกมือ
พร้อมไปยกมือ
เตรียมตัว มาค่ะ ระวังตกนะ โอ้เพิ่นเฮ็ดสมาธิค่ะ
นิ่งมากค่ะ
นิ่งมากนิ่งมากเพราะว่าปกติไอเลื่อนเป็นคนใจเย็นนะคะ
เย็น
โว้ ปาด้
โอ
โอ้
เอาไหมเร็ว
เร็ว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 ขอดูเวลาค่ะ
เอาไหม
ตอนนี้เพิ่ง30 วินาที
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอานิ่งเอานิ่ง
ไปเลยไปเลยได้ไปเลยเพราะว่าเวลาเราเดินเรื่อยๆ
เอานิ่งๆอันนั้นมันล่มค่อยๆ
สตินะคะสติ
ถ้าเราไปค่อยๆนะคะอาจจะถึงนะยายเลี่ยน
เรียนค่อยๆ
เพราะว่า ตอนนี้มีลมนะคะ เอาใหม่ใจเย็นๆอย่าลนนะคะจุดสุดท้ายของเรานี่แหละค่ะน่ากลัวขอดูเวลาค่ะกรรมการ
เรียนใจเย็นเรียน
ตอนนี้อ๋อ55 วินาทีแล้ว ใจเย็นนะอย่าให้ตกถ้าตกนี้พลาดเลยนะคะ
ใจเย็นเรียน
ถ้าตกก็ เอ้ยเอ้ยเสียวเสียวจะเข้าหรือเปล่า1 นาที 10 วินาทียายเลี่ยนชนะค่ะ
ดึงดึงคารวะท่านอาจารย์ค่ะถึง
ไปเราไปลุ้นรางวัลกันเลย
บอกให้อาจารย์ลง500กับ
อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนคะขอให้ลูกได้นะ
มาจ้า
จ้าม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 าลาดาลาดาดาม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 าลาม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 า
เลี่ยนลงมาแล้ว
20 บาท ไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งครั้ง
เหลืออีกหนึ่งครั้ง
ยายแปรครั้งเดียวจอดนะคะ มาเลยจ้ะ จะจอดไหนไม่รู้
จอดไหนไม่รู้แต่ที่
มัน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 บอ
50 บาท
ก็ได้ค่ะ
ดีดียายเลียน
จ้า
ครั้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้กรรมการกินเรีย
หมานหมานมา
ได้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 
ได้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 
เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน